ท่านเคยมีความสนใจอยากใช้พลังงานแสงอาทิตย์พลังงานทดแทน หรือเรียกว่าระบบไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ แล้วก็มีประเด็นหลายประเด็นที่สงสัย โดยเฉพาะประเด็นด้านการใช้พลังงาน ที่มาจากทั้งสองแหล่ง ก็คือทั้งแหล่งของไฟฟ้าสายส่งเดิม แล้วก็ต้องการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ร่วมด้วยนะคะ เพื่อลดรายจ่ายค่าไฟ หรือเพื่อที่จะใช้ เป็นพลังงานสำรองนะคะ ในยามที่ไฟฟ้าตกไฟฟ้าดับ หรือว่าลดรายจ่ายค่าไฟในช่วงเวลาที่ต้องการ นั้นจะสามารถทำได้หรือไม่ สามารถทำได้แบบอัตโนมัติหรือไม่ คำตอบเหล่านี้จะมี การแลกเปลี่ยนและก็การยกตัวอย่าง โดยผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีพลังงาน และพลังงานทดแทน โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.รัศมี จันแก้ว ซึ่งก็จะเป็นบทบาทของทั้งผู้สอนที่ปรึกษา นักออกแบบ นักวิเคราะห์ระบบ ในส่วนของพลังงานทดแทน แล้วก็พลังงานแสงอาทิตย์ รวมถึงการนำโซลาร์เซลล์ไปใช้ประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นในด้านการผลิตไฟฟ้าเพื่อใช้ในอาคาร การแก้ไขปัญหาพื้นที่ไม่มีไฟฟ้า หรือเพื่อการสูบน้ำ รวมถึงการนำระบบ IoT Smart Device เพื่อมาใช้ ในการ ตรวจวิเคราะห์ รายงานผล และก็การแสดงผลในรูปแบบ อินเทอร์เน็ตไร้สาย อินเทอร์เน็ต 4.0 อินเทอร์เน็ต 5.0 อินเทอร์เน็ต 5G แล้วก็เป็นในส่วนของกรรมการของห้างหุ้นส่วนจำกัดพอเพียง เพาเวอร์เซอร์วิส ร่วมกับวิศวกรรจนินทร์ กิติรัตน์วรโชติ ซึ่งจะเป็นผู้ที่ ออกแบบติดตั้ง และก็ทำการ ทำแบบจำลอง ก่อนที่จะดำเนินการเสนอระบบที่จะเหมาะสมสำหรับการแก้ไขปัญหาพื้นที่ต่างๆ ซึ่งในส่วนของ ยกตัวอย่างสำหรับระบบที่เน้นการช่วยลดรายจ่ายค่าไฟฟ้าตั้งแต่ช่วงเวลา 6 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาโดยประมาณ ซึ่งก็จะเป็นในช่วงที่มีค่าความเข้มรังสีดวงอาทิตย์ แตกต่างกันออกไป แต่ว่าก็จะมีในแหล่งของพลังงานก็คือรังสีดวงอาทิตย์นะคะ ซึ่งจะก่อให้เกิด ค่าพลังงานที่เกิดขึ้น พร้อมกับการใช้แผ่นรับรังสีดวงอาทิตย์หรือหลายท่านคุ้นเคยกับคำว่าโซลาร์เซลล์ และไม่มีการกักเก็บพลังงานลงใน รูปแบบของแหล่ง กักเก็บพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่หรือประเภทอื่นๆที่เกิดขึ้น แล้วก็จะเป็นระบบที่ผลิต และมีการแปลงกระแสไฟฟ้าเพื่อใช้ประโยชน์ ทันทีนะคะสำหรับหลายๆท่านที่ยังไม่เข้าใจและยังไม่เห็นภาพนะคะก็จะขอยกตัวอย่างว่าจะเป็นในส่วนของระบบ ที่มีการใช้แหล่งพลังงานทั้งสองแหล่งก็คือมีในส่วนของ ไฟฟ้าสายส่งและมีในส่วนของ พลังงานแสงอาทิตย์ ผ่านการแปลงกระแสไฟฟ้าให้เป็นไฟฟ้ากระแสสลับเพื่อใช้ใน อาคารหรือในสถานที่ต่างๆที่มีความต้องการใช้พลังงาน และ ระบบที่หลายๆท่านมีคำถามเหล่านี้ก็จะพบว่าจะทำอย่างไรนะคะที่จะทำให้มันมีการใช้พลังงานในรูปแบบที่เป็นอัตโนมัตินะคะแล้วก็เป็นลักษณะที่ เราจะสามารถ บริหารจัดการ ให้มันมีความสะดวกสบาย และตอบโจทย์การใช้งานซึ่งวัตถุประสงค์หลักก็คือไม่ว่าจะเป็นด้านคุณภาพ ของไฟฟ้า หรือว่าการ บริหารจัดการทั้งสองแหล่งจะสามารถทำได้หรือไม่อย่างไรรวมถึง บางท่านก็จะมีคำถามว่าถ้าไฟฟ้าที่ผลิตจากระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์หรือเรียกว่าระบบโซลาร์เซลล์นั้นไม่เพียงพอ ผู้ใช้งานหรือเจ้าของบ้านจะต้องไปทำการสลับอุปกรณ์ไฟฟ้าเพื่อนำไฟฟ้าสายส่งเข้ามาใช้หรือไม่หรือเป็นลักษณะของการทำงานแบบระบบอัตโนมัติ ซึ่งเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะคะ สำหรับในส่วนของ ความต้องการใช้ในรูปแบบของการทำงานแบบอัตโนมัตินั้นสามารถทำได้เช่นเดียวกันกับบางลักษณะของอุปกรณ์ที่มีการออกแบบให้มีการสลับ แหล่งจ่าย ด้วยตนเองหรือว่าเป็นระบบแมนนวล ซึ่งในปัจจุบันในส่วนของระบบการทำงานนั้นจะเน้นไปที่การทำงานในรูปแบบที่เป็นอัตโนมัติก็คือสามารถที่จะทำงาน พร้อมกันทั้งสองแหล่งจ่าย ได้ในกรณีที่ไฟฟ้าไม่เพียงพอ ก็จะขอยกตัวอย่าง ให้สำหรับท่านที่มีความสนใจอยากที่จะเรียนรู้และก็ได้เป็นข้อมูลเพื่อที่จะมีการตัดสินใจ ในการเลือกใช้ ระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แบบเชื่อมต่อสายส่งและไม่มีการกักเก็บลงแบตเตอรี่หรือหลายๆท่านจะเรียกว่าระบบ On Grid Solar Cell นะคะสำหรับระบบ On Grid Solar Cell นั้น ก็มีขนาดการติดตั้งหลายๆขนาดด้วยกัน สำหรับในตัวอย่างนี้ก็จะเป็นระบบการติดตั้ง ที่ การผลิตไฟฟ้า 11.04 กิโลวัตต์ ซึ่งสามารถแปลงกระแสไฟฟ้าสูงสุดได้ 10 กิโลวัตต์นะคะ เป็น 10 กิโลวัตต์ hour สำหรับการผลิตไฟฟ้าและการแปลงกระแสไฟฟ้าจะขึ้นอยู่กับค่าความเข้มของรังสีดวงอาทิตย์ในแต่ละช่วงเวลา และก็ยังมีปัจจัยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทิศทางการติดตั้ง ตำแหน่งที่ติดตั้ง เงาหรือผลกระทบที่มีการบดบังแผงโซลาร์เซลล์ และยังรวมถึงการสูญเสียในลักษณะของสายไฟฟ้ากระแสตรงและไฟฟ้ากระแสสลับ รวมถึงการสูญเสียในส่วนของอินเวอร์เตอร์ที่เกิดขึ้น นั่นแปลว่าในส่วนนี้ก็จะมีความเป็นไปได้อยู่แล้วที่จะไม่สามารถผลิตไฟฟ้าได้เท่ากับกำลังการติดตั้งที่ 11.04 กิโลวัตต์ หรือการแปลงกระแสไฟฟ้าสูงสุดที่ 10 กิโลวัตต์ 1 กิโลวัตต์เท่ากับ 1,000 วัตต์ และถ้า 1 กิโลวัตต์อาวนั่นแปลว่าท่านจะต้องมีการผลิตไฟฟ้า 1,000 วัตต์ ตลอดทั้ง 60 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงที่เกิดขึ้น อันนี้เป็นความรู้ด้านไฟฟ้า ซึ่งผู้ใช้หรือผู้ที่มีการใช้พลังงานไฟฟ้าจากสายส่งควรจะต้องเรียนรู้เป็นพื้นฐาน แล้วก็ทำความเข้าใจเพื่อที่เราจะมาวิเคราะห์ในส่วนของการใช้พลังงานควบคู่กันกับในส่วนของการที่เราจะลดรายจ่ายค่าไฟ นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เรามีการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ และมีการแปลงกระแสไฟฟ้าและการจ่ายให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าในสำนักงานในบ้านเครื่องปรับอากาศ พัดลม ทีวี หลอดไฟ ตู้เย็น หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆที่เกิดขึ้น และก็เป็นการใช้งานในตอนกลางวัน ซึ่งอย่างที่บอกไปแล้วว่าจะเป็นการใช้งานตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตกดิน ซึ่งในช่วงเวลาประมาณ 6 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาโดยประมาณ สำหรับการผลิตไฟฟ้าในกรณีที่ติดตั้ง 11.04 กิโลวัตต์ และการแปลงกระแสไฟฟ้า 10 กิโลวัตต์สูงสุด นั้น ในกรณีที่ค่าความเข้มรังสีดวงอาทิตย์ ที่ค่าความเข้มประมาณ 500 วัตต์ต่อตารางเมตร และก็จะมี การผลิตไฟฟ้าณช่วงเวลานั้นได้ รวมถึงการแปลงกระแสไฟฟ้าออกมาแล้ว 5 กิโลวัตต์ นั่นแปลว่าในส่วนนี้ก็สามารถจ่ายให้เครื่องไฟฟ้าที่มีความต้องการอยู่ 5 กิโลวัตต์ หรือ 5,000 วัตต์ได้ และเป็นในส่วนของการที่เรา ลด การนำไฟฟ้าสายส่งเข้ามาใช้ และก็เป็นการลดรายจ่ายค่าไฟรวมถึงเป็นการพึ่งพาตนเอง ด้าน พลังงาน และเป็นการส่งเสริมการใช้พลังงานแสงอาทิตย์พลังงานทดแทน ซึ่งเป็นพลังงานสะอาด ลดการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และ ก๊าซมีเทน และ การก่อให้เกิดภาวะโลกร้อน จึงเป็นที่มาว่าในส่วนของการ เรียนรู้ ก่อนที่จะตัดสินใจก็เป็นส่วนสำคัญ หรือในกรณีที่ท่านจะมีการใช้ไฟฟ้าจากสายส่งเพียงแหล่งเดียว ท่านจะบริหารจัดการอย่างไรให้ ลักษณะของการ ใช้พลังงานนั้นมีประสิทธิภาพ ตอบโจทย์กับความต้องการใช้และยังบริหารจัดการรายจ่าย หรือถ้าพูดถึงในลักษณะที่ต้องการลดรายจ่ายก็คือต้องไปทำการลดการใช้พลังงาน ลงไป หรือลดการสูญเสียของ เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นในกรณีของเครื่องปรับอากาศ หรืออุปกรณ์อื่นๆที่เกิดขึ้น สำหรับผลงานการติดตั้ง ที่องค์การบริหารส่วนตำบลนายางในส่วนของสำนักงานที่ตั้งอยู่ที่อำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์นั้น ได้ทำการติดตั้งโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดพอเพียงเพาเวอร์เซอร์วิส โดยวิศวกรโรจนินกิติรัตน์วรโชติและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รัศมีสติวิทยแก้ว ใน ปี 2564 ที่ผ่านมา ในช่วงเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคม ซึ่งในตอนนี้ก็ จะครบ ในส่วนของการติดตั้งการ ผลิตไฟฟ้าและการช่วยลดรายจ่ายค่าไฟเป็นระยะเวลาเกือบ 2 ปี นะคะ ก็คือประมาณ 11 ปี 11 เดือนที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วในส่วนของ การผลลัพธ์ในส่วนของการผลิตไฟฟ้าและการลดรายจ่ายค่าไฟเป็นอย่างไรมาดูกันในตอนถัดไป ซึ่งในส่วนของตอนนี้คำถามที่หลายๆท่านสอบถามมานะคะ จะเป็นในส่วนที่ ต้องบอกว่า กรณีนี้เป็นกรณี ยกตัวอย่าง และก็เป็นกรณีที่ใช้ในลักษณะของการทำงานในรูปแบบที่เป็นการทำงานแบบอัตโนมัตินะคะ ที่เกิดขึ้น สามารถทำได้นะคะ และก็มีการรายงานผลการแสดงผลออกมาในรูปแบบของแอปพลิเคชันบนมือถือและบนเว็บไซต์นะคะ ซึ่งจะสามารถรายงานผลในลักษณะใกล้เคียงกับภาพแบบจำลองที่ท่านเห็นอยู่นี้เลยนะคะ ว่าจะมี การรายงานการใช้พลังงานนะคะควบคู่ไปกับการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์และการใช้ไฟฟ้าสายส่งณช่วงเวลาต่างๆเป็นอย่างไร ในกรณีนี้จะเป็นการยกตัวอย่างให้เห็นว่า ในส่วนของภาพความต้องการการใช้พลังงาน ของแต่ละสถานที่อาจจะมีลักษณะที่คงที่ตลอดเวลา หรือมีการแปรผัน สำหรับ การใช้พลังงานอย่างเช่น ในฤดูร้อนที่มีการเปิดเครื่องปรับอากาศเป็นจำนวนมากและมีอาคารสำนักงาน และห้อง ทำงาน อยู่หลายห้องด้วยกันนะคะซึ่งมีผู้ใช้ มากกว่า2ท่านขึ้นไปนะคะและอันที่2ก็คือในส่วนของฤดูหนาวซึ่งอากาศมีสภาพอากาศที่เย็นการใช้พลังงานก็มีโอกาสที่จะลดลงไป จาก10กิโลวัตต์ที่เกิดขึ้นก็อาจจะเป็นลักษณะที่เท่ากับ5กิโลวัตต์ที่เกิดขึ้นได้เช่นกัน และกรณีในวันหยุดเสาร์อาทิตย์การใช้พลังงานน้อยกว่าวัน ทำงานราชการเนื่องจากว่ามี เป็นวันหยุดราชการที่ไม่มีการให้บริการประชาชนและก็ในส่วนของ การปิดสำนักงานหรือการใช้สำนักงานที่น้อยลงไปก็มีโอกาสที่เป็นไปได้เช่นกันซึ่งในส่วนข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดพอเพียง Power Service ได้ทำการบันทึกตรวจวิเคราะห์โดยใช้อุปกรณ์ตรวจวัด และยังมีการส่งสัญญาณข้อมูลขึ้นไปในระบบคลาวด์หรือระบบ อินเทอร์เน็ตไร้สายจึงทำให้ในส่วนของข้อมูล ที่ได้มารายงานให้กับท่านนั้นก็จะเป็นในลักษณะที่ บ่งบอก และยกตัวอย่างให้เห็นสำหรับ ท่านที่เป็นกรณีธุรกิจ ซึ่งจะมีการดำเนินการและการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าค่อนข้างจะสม่ำเสมอคงที่ ในวันที่เปิดกิจการอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นเปิดทำการตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันเสาร์และปิดทำการในวันอาทิตย์หรือว่าเปิดทำการทั้งหมด7วันตลอด ทั้งเดือนก็ตามนะคะก็จะมีการบันทึกค่าและก็การรายงานผลให้เห็นนะคะซึ่งในลักษณะของสถิติของกิจการที่ผ่านมานะคะก็จะยกตัวอย่างให้เห็นว่า มันอาจจะมีลักษณะของ การคงที่ตลอดเวลาหรือการแปรผันก็เกิดขึ้นได้เช่นกันนะคะทีนี้ในส่วนของกิจการในรูปแบบธุรกิจในรูปแบบที่เป็น งานภาคบริการนะคะเป็นร้านเช่าชุดราตรีร้านลองชุดร้าน ที่มีลักษณะของการเปิดดิสเพลย์โชว์เสื้อผ้า ลักษณะของการสวมใส่และก็การลองชุดเช่าชุดรวมถึงการซักรีดเสื้อผ้าที่เกิดขึ้นนะคะก็จะมีลักษณะของการใช้พลังงานนะคะซึ่งก็อยู่ที่การเปิดเครื่องปรับอากาศเป็นหลักเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นบางวันอาจจะมีลักษณะที่ มีการเปิดเครื่องปรับอากาศเป็นจำนวน มากกว่า 1 เครื่องนะคะอย่างเช่นมีการเปิดเครื่องปรับอากาศ 12,000 BTU ในส่วนของห้อง Display และเปิดเครื่องปรับอากาศขนาดใหญ่ 24,000 BTU และมีการเปิดเครื่องปรับอากาศ 12,000 BTU ในส่วนของห้องลองชุดที่เกิดขึ้นก็จะมีการใช้พลังงานสูงมากนะคะและยังมีในส่วนของไฟฟ้าแสงสว่างและก็การรีดผ้าที่เกิดขึ้นทำให้การใช้พลังงานมีสูงถึง 10 กิโลวัตต์ ที่เกิดขึ้นนะคะยกตัวอย่างนะคะแล้วถ้าในกรณีที่เราลดการเปิดเครื่องปรับอากาศลงไปนะคะ ลดเครื่องปรับอากาศขนาดใหญ่ 24,000 BTU ลงไปนะคะการใช้พลังงานที่เกิดขึ้นก็จะเป็นในลักษณะที่มีค่าความต้องการใช้พลังงานอยู่แค่ 5 กิโลวัตต์เท่านั้นเองและระบบโซลาร์เซลล์นะคะ จะมาตอบโจทย์ การช่วยลดรายจ่ายค่าไฟเพราะในส่วนของ ไดอะแกรมนี้จะบ่งบอกว่า ลักษณะของ พลังงานจากแสงอาทิตย์ที่ผลิตได้ 5.0 กิโลวัตต์ที่แปลงกระแสไฟฟ้าออกมาแล้วและในส่วนของ Smart Meter ที่จะต้องใช้ไฟ จากสายส่งเท่านั้นนะคะในการ แสดงผลและการบันทึกค่าและการตรวจวัดค่าพลังงานที่มีความต้องการใช้ของเครื่องใช้ไฟฟ้าในร้านค้าหรือใน สำนักงานหรือกิจการนะคะในอาคาร ก็จะมีความต้องการใช้อยู่ 0.01 กิโลวัตต์นั่นเลยเป็นที่มาของค่าความต้องการใช้พลังงานหรือเรียกว่า normal load นะคะ 5.01 จึงเป็นลักษณะที่จะไม่สามารถทำให้เกิดลักษณะเป็น zero นะคะ zero import ได้นะคะสำหรับกรณีที่เราติดตั้งด้วยอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของ อินเวอร์เตอร์ยี่ห้อ หัวเว่ยสำหรับการผลิตไฟฟ้า 5 กิโลวัตต์ไฟฟ้า 3 เฟสหรือไฟฟ้า 1 เฟสก็ตาม นะคะและอุปกรณ์ลักษณะนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ติดตั้งเพิ่มเติมนอกจากอินเวอร์เตอร์ที่เรียกว่าตัว Smart Meter นะคะเป็นอุปกรณ์สีขาวแถบฟ้าที่ท่านเห็นอยู่ด้านมุมขวาบนของกล่อง ตู้ control safety breaker แล้วก็อุปกรณ์ระบบ ground และ อุปกรณ์ ไฟฟ้ากระแสตรงและกระแสสลับนะคะ ซึ่งจะเป็นอุปกรณ์ความปลอดภัยที่สำคัญมากสำหรับการดูแลทั้งในส่วนของอินเวอร์เตอร์ และก็การนำไฟฟ้าส่วนเกินกรณีฟ้าแลบฟ้าผ่า และก็ไฟฟ้ารั่วลงไปในดินนะคะ อันที่2ก็คือในส่วนของเวลาที่แรงดันไฟฟ้าจากฝั่งสายส่งมีความ ผิดปกตินะคะ อย่างเช่นแรงดันไฟฟ้าสูงมากนะคะ แล้วก็ระบบนะคะ มีการตรวจพบโดยอินเวอร์เตอร์และอุปกรณ์ตรวจวัดที่เป็น smart meter นะคะ ก็จะมีการหยุดการทำงานเพื่อ protect อุปกรณ์ นะคะ แล้วก็เป็นการ ป้องกันระบบ ของเครื่องใช้ไฟฟ้า ที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามในส่วนนี้จะเป็นกรณีที่เบรกเกอร์ไม่ได้หยุดการทำงานนะคะ แล้วก็เบรกเกอร์ระบบเมนไฟฟ้าในส่วนของอาคารไม่ได้หยุดการทำงาน ก็ยังมีการใช้พลังงานไฟฟ้าจากสายส่งปกติ อันนี้เป็นองค์ความรู้ที่หลายๆท่านอาจจะยังจินตนาการมองไม่เห็นภาพทั้งหมด ซึ่งในส่วนนี้ก็จะมีการยกตัวอย่างในกรณีศึกษา และก็ภาพหรือวิดีโอในครั้งต่อไปให้เห็นนะคะ แต่ว่าก็ต้องการสื่อสารว่าสรุปแล้วในส่วนของการใช้พลังงานนะคะ ที่เกิดขึ้นจากระบบของโซลาร์เซลล์นะคะ ที่ใช้ร่วมกันกับไฟฟ้าสายส่งนั้นสามารถทำได้เป็นอัตโนมัติและก็เสถียร ในกรณีที่มีอุปกรณ์ในการตรวจวัดค่าการใช้พลังงานนะคะ และมีการวัด และควบคุมนะคะ ในส่วนของการแปลงกระแสไฟฟ้าและมีระบบสื่อสาร ร่วมกันกับอินเวอร์เตอร์แต่ละยี่ห้อ แต่ละรุ่น และประเภทของ กำลังไฟฟ้าในอาคารไม่ว่าจะเป็น 220 โวลต์ 1 เฟส หรือ 3 เฟส 380 โวลต์นะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของการติดตั้ง ให้ถูกต้องและการเชื่อมต่อกับไฟฟ้าสายส่งนั้นเป็นส่วนสำคัญมากเช่นกัน ในส่วนนี้ในส่วนของหลายๆท่านที่ยังขาดประสบการณ์ในการติดตั้งระบบ แล้วก็ ยัง มีการใส่อุปกรณ์ไม่ครบถ้วนนะคะ รวมถึงประเภทของอินเวอร์เตอร์นั้นเป็นประเภท พื้นฐานที่อาจจะไม่ได้รองรับตอบโจทย์ในส่วนของ การทำงานแบบอัตโนมัติร่วมกับสายส่ง หรือการป้องกันไฟฟ้าไหลย้อนกลับไปที่สายส่งก็ตาม มันก็จะทำให้การทำงานที่กล่าวมานั้นอาจจะไม่สามารถทำได้ และก็ยังเป็นระบบ ที่ จะต้องมีการ control ด้วยตัวบุคคลก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ แต่ในยุคปัจจุบันสำหรับท่านที่ต้องการความสะดวกสบายและต้องการการเป็นอัตโนมัติสำหรับระบบที่ติดตั้งโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดพอเพียง Power Service ตั้งแต่ก่อตั้งดำเนินงานตั้งแต่ปี 2561 ที่ผ่านมานะคะจนกระทั่งถึงปัจจุบันคือปี 2566 นะคะ เราได้ทำการติดตั้งอุปกรณ์ ที่เป็นทั้งอินเวอร์เตอร์ อุปกรณ์ smart meter แล้วก็ ในส่วนของ อุปกรณ์ในการตรวจวัดและการทำงานร่วมกันกับสายส่งในรูปแบบที่เป็นอัตโนมัตินะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ท่านสามารถที่จะวางใจได้เลยว่าในส่วนของการทำงานนั้นสามารถที่จะ มีการ บริหารจัดการและการแสดงผลเป็นในรูปแบบอัตโนมัติ